นี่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 พี่เด็ดพวงนี้ให้ตุนหน่อยเนี่ย
ไหน
อันนี้แก่แล้ว
พวงไหน
นี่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 เออนั่นน่ะแก่แล้วแก่แล้ว
ไหนมันมีตลอด
พี่ นี่ดูแลมันยังไงพี่
ธรรมชาติ
ไม่ต้องทำอะไรเลย
ต้องรัก ลูกมะนาวแล้วลูกอะไร
โอ้ ปล่อยธรรมชาติแบบนี้เหรอ
มาดูนี่
ดกจนกิ่งฉีกหมดอะ
ลูกไม่สวยไปจับมาค่ะ
ไม่ใช่มันกำลังโตให้เห็นถึงความดกความสมบูรณ์ของมันไง
อ๋อ
ไม่รู้มันจะดกไปถึงไหนเนาะ มะนาวกี่ปีเนี่ยพี่เพิ่งปลูกเนี่ย มะนาวปีเดียวใช่ไหมเนี่ย มะนาวปีเดียวดกได้ขนาดนี้เหรอมันเป็นที่สายพันธุ์ด้วย
สายพันธุ์ไม่แตงไม่ใช่ไม่แตง
นี่เป็นมะนาวที่ปลูกไว้ได้หนึ่งปี ใช้เวลาปลูกหนึ่งปี สภาพก็จะเป็นอย่างนี้ เกิดจากเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ สภาพดินในสวน ทำให้ดกและลูกมีความอุดมสมบูรณ์ เพราะว่า สายพันธุ์ของเขามะนาวสายพันธุ์นี้ก็จะมีความดกอยู่แล้วด้วย หนึ่งปี ต้นก็จะใหญ่แบบนี้ เป็นมะนาวกิ่งตอน ดกทุกต้นมีความอุดมสมบูรณ์ เพราะว่าปล่อยเป็นตามธรรมชาติ ที่นี่ก็จะคือ ปลูกแบบผสมผสานอยู่ในสวนฝรั่ง ฝรั่งกิมจูฝรั่งแป้น มะนาวปีเดียวมีความดกมาก มองแล้วสภาพดินก็มีส่วนที่ทำให้ดก เพราะว่า ดินในที่นี้คือ เป็นดินที่ใช้ชีวภาพทั้งหมด ไม่มีสารเคมีเข้ามาเกี่ยวข้อง ปลูกแบบผสมผสานในสวนฝรั่ง มะนาวหนึ่งปี ดกมาก มะนาวปีเดียวดกมาก เห็นแล้วละลานตามาก ลูกมันมีหลากหลายขนาดอะ
แกก็บ่มให้มันเลย
สวนแบบผสมผสาน ที่นี่จะปลูกหลักๆก็คือปลูกฝรั่งกิมจู กับฝรั่ง แป้น คือ ทำโดยใช้ชีวภาพ อันนี้ฝรั่งอะไรเนี่ย
โอ้
จูหรือแป้น
อือหือ
<laughs> มันลูกใหญ่อะ
เอ้า กันลูก
ลูกค้าหลายคนที่บอกว่าซื้อฝรั่งจูที่นี่ทำไมมันลูกใหญ่เขาสงสัย ทำไมมันลูกใหญ่อะพี่
มันสมบูรณ์ของดินนะ
นี่เห็นไหม คนดูแลสวนบอกแล้วว่าเกิดจากการดูแลอากาศเกิดจากความสมบูรณ์ของดิน
บางลูกก็ห่อบางลูกก็ใหญ่
ใช่ เนื้อจะแน่นกรอบ มีทั้งเนื้อฟูเนื้อกรอบฝรั่งที่เนี่ย เพราะว่า อะไรนะเขาเรียกว่าเป็นชีวภาพอะ
แต่งลูก
ต้นต้นต้นนี้กี่ปีแล้วเนี่ยพี่
สิบเอ็ดปี ดูฝรั่งสิบเอ็ดปี นี่ดูแตกนี่
ฝรั่งสิบเอ็ดปี นี่เกิดจากการดูแลอย่างดี ดูสภาพใบ ดูสภาพต้น
อยู่ที่เราเก็บไหน
พี่เขาบอกว่าถ้าดูแลดีก็คืออยู่ได้ตลอด ให้ผลผลิตได้อย่างต่อเนื่อง มีคุณภาพ นะ นี่ ชัดๆ โอ้โห อันนี้ไม่ใช่มะนาว อันนี้ อันนี้มะนาวนะ ไม่ใช่ฝรั่งนะ อันนี้มะนาว ดกเกิน
อือหือ
โอ้โห มะนาวปีเดียว นี่บ่งบอกให้ถึงถึงความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็เป็นที่สายพันธุ์ด้วย คือแป้นพิจิตรนะ
นี่
อันนี้ อันนี้อันนี้คือคนที่ชอบกินก็จะชอบนะ
นี่ นี่
เขาบอกว่ามันจะหอมใช่ไหม
หอม อ่าเนี่ยที่ทำส้มตำใส่ทั้งเปลือกอ่ะ
อ่า
นู่นนู่นนู่นเป็นกองกอง
มีหลายสายพันธุ์
นู่นปัวนู่น ก็โพสต์ขายให้มันด้วย
โอ้โห มันบอกว่าพี่ไม่ต้องไปแต่งกิ่งไม่ต้องไปทำอะไรให้หนูนะ เดี๋ยวมันโวยวายพี่